ใส่บาตรเช้านี้กันนะคะ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง พรุ่งนี้พระจะมาทำบุญด้วย ไปทำบุญกับพระอาจารย์
อ๋อ
วันเดียว
ค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ เช้านี้ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สดใส มีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ แล้วรายล้อมด้วยพลังบุญและพลังบวก นะคะ สำหรับข้อคิดวันนี้ก็คือเรื่องเงิน <laughs> อาจารย์ก็มาเตือนเรื่องเงิน การเงินเป็นสิ่งสำคัญ เราจะต้องรู้จักการเงิน การบริหารจัดการเงิน การจดรายรับรายจ่าย เราจะได้สุขสบายเมื่อยามชรานะคะ เราจะต้องรู้จักเก็บเงิน การออมเงินนะ บางคนที่เกิดมา บางคนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กจน เกษียณก็ไม่ได้เก็บออมไม่ได้เก็บเงินพอไม่ได้เก็บเงินพอวัยชราเนี่ย ร่างกายมันก็ทรุดโทรม จะต้องไปรักษา ก็ต้องเสียเงินรักษา บางท่านก็เบิกได้แต่เบิกได้ไม่หมดต้องมีเงินส่วนเกิน ถึงเป็นราชการก็ต้องใช้เงินส่วนเกินเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะได้มีเงินไปตลอดแล้วก็ ดูแลร่างกายดูแลครอบครัวดูแลทุกคนต้อง รู้จักการบริหารจัดการเงินนะคะมีลุงวัตถุบอกว่าเอ้ยอาจารย์นันผมอายุ60แล้วไม่มีใครมาสอนบริหารจัดการเงินผมเลยผมยังไม่มีอะไรเลยขึ้นเขามาไม่มีอะไรเลยลุงวัตถุมาบ่นให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เลยเล่าว่าลุงอาจารย์คิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเก็บออมเป็นเพราะตั้งแต่เด็กๆก็มีธนาคารออมสินอ้าวลุงไม่มีใครบอกเหรอว่าจะต้องออมเงินมีเงินก็ต้องออมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์มาบอกวิธีนะคะวิธีออมเงินทุกท่านได้เงินมาเท่าไหร่ เก็บไว้ 10% 10% จักรวาลถือว่าเป็นกองทุนจักรวาลเป็นเงินของจักรวาลเราก็ใส่ไว้ใน 10% นี้อย่าไปใช้แล้วก็บอกเนี่ยจักรวาลกองทุนเงินจักรวาลแล้วก็ดึงดูดเงินมาเยอะๆนะทุกครั้งที่ได้เงินมาเก็บไว้ 10% แล้วไม่ต้องไปแตะต้องตรงนี้ท่านก็จะมีเงินเก็บนะคะหรือเก็บเงินวันละบาท วันแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆวันแรกเก็บ1บาทวันที่2 2บาทวันที่3 3บาทเก็บไปจนครบ365วัน แล้วท่านก็ออกมาไป ฝากที่ธนาคารแล้วก็เริ่มเก็บใหม่เริ่มเก็บใหม่อันนี้ก็จะเป็นทุนสำหรับไว้ใช้ในยามชราลองทำดูนะคะ วันละ1บาท2บาท3บาทจนกระทั่งวันที่365วันก็แค่365บาททุกท่านก็ แฮปปี้มีเงินเก็บ 70,000 กว่าบาทถ้าทำตามนี้ 77,000 บาท แล้วเราก็ฝากไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ1ปีเนี่ยมี 70,000 10 ปีก็ 700,000 20 ปีก็ 1,400,000 30 ปีก็เท่าไหร่อ่ะ 1,400,000 อีก 70,000 โอ้โห มีตังค์เยอะแยะมากมายแล้วเราไว้ใช้ยามชรานะคะอาจารย์ก็ขอบอกว่าอาจารย์ก็ชราแล้ว <laughs> เกษียณมา10 ปีแล้วนะคะก็อายุ71 ปีนะคะก็เลยมาบอกให้ทุกท่านทราบว่าวิธีออมเงินต้องออมแบบนี้แล้วก็ใช้เงินอย่างชาญฉลาด จดรายรับรายจ่ายแล้วก็มาทบทวนดูว่าเดือนที่แล้วเราจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็น สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเดือนนี้เราก็ลดทอนลงหรือซื้อสิ่งที่แพงเราก็ซื้อสิ่งที่ถูก แทนนะคะอย่างทานสุกี้ในห้างเราก็มาเปลี่ยนทานสุกี้ที่ร้านค้าที่ห้าง1,000 กว่าที่ร้านค้า50 บาท60 บาท100 บาท เราก็ได้ส่วนต่างไว้ออม ตรงนี้เป็นต้นนะคะเราหาสิ่งที่ทดแทนแต่ว่าอร่อยเหมือนกันนะคะหรืออยากจะซื้อเครื่องมือถือใหม่ เราก็ไม่ไปผ่อน มือถือ เราใช้ผ่อนลมผ่อนลมก็คือเอาเงินที่เราจะผ่อนรายเดือนเนี่ยไปใส่กระปุกไว้พอ10 เดือนครบพอดีเราก็ไปซื้อมือถือเลยเราไม่ต้องเสียดอกแล้วเราก็ได้มือถือรุ่นใหม่กว่าด้วยใหม่กว่าตั้ง10 เดือนที่แล้วจริงไหมคะเพราะนั้นวันนี้หวังว่าทุกคนจะต้องออมเงินแล้วก็พูดเรื่องดีๆกับเงินแล้วก็ไม่อิงถึง สภาพแวดล้อมไม่พูดว่าโอ๊ยวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีวันนี้คนไม่มาวันนี้ไม่มีใครซื้อของเลย ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ช่วงนี้เงินช็อตอะไรเงี้ย คำบ่นอย่างนี้ไม่พูดนะคะพูดตรงกันข้ามโอ้ วันนี้เศรษฐกิจดีมากเลยฉันโชคดีจังเลยฉันขายของได้โอ้ได้เยอะมากมายได้ตั้งเท่านี้บาทเท่านี้บาทเท่านี้บาทไม่ใช่ได้แค่บาทแค่นี้บาทต้องได้ตั้งนี้โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะเงินทองเงินรักฉันฉันรักเงินเงินเป็นเพื่อนกับฉันเวลาจ่ายก็ยิ้มให้กับเงินแล้วก็ฉันให้เธอไปเที่ยวชั่วคราวนะไปพาเพื่อนมาหาฉันเยอะๆนะคะอันนี้เงินก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอาละวันนี้รู้วิธีออมเงินแล้วออมเงินไว้ใช้ในยามชราไม่ใช่ว่าออมแล้วก็ต้องไปแคะกระปุกอีกนะ ไม่แตะต้องนะคะ เราต้องไม่แตะต้องโดยเด็ดขาดเราต้องบริหารจัดการเงินให้ได้ใช้เท่าที่มีใช้เท่าที่จำเป็น แน่นอนถ้าเราใช้ในการลงทุนเนี่ยเราอาจจะไปยืมคนอื่นมายืมที่ไหนมามาลงทุนแต่แค่วันสองวันนะแค่การช็อตเท่านั้นเราก็ใช้คืนเขาไม่ใช่ว่ายืมมาเป็นปีๆแล้วเงินต้นไม่ลดเสียแต่ดอกทุกวันอันนี้เท่ากับเราไม่ได้ทำเงินให้ตัวเองทำเงินให้คนอื่นเขานะคะค่ะเพราะนั้นถ้าเราไปยืมได้แต่เพียง 2-3 วันเพื่อมาแก้ขัดตาทับ แป๊บเดียวห้ามไปยืมที่นานๆแล้วดอกท่วมตัวพอดอกท่วมตัวตัวเองก็ ทำแทบตายไม่ได้เอามาใช้ในครอบครัวเอาไปให้ค่าดอกเบี้ยหมดนะคะ เพราะนั้นเรารู้จักการใช้เงิน แล้วก็รู้จักการเก็บเงิน รู้จักออมเงิน แล้วก็ชำระหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน แล้วค่อยชำระหนี้ที่ดอกเบี้ยลดน้อยถอยลงนะคะจำไว้นะคะ แต่ไม่เป็นหนี้ดีที่สุด เราใช้แต่พอเพียงที่เรามีเราก็ลงมือทำรายได้ให้มากกว่ารายจ่าย หารายได้หลาย ๆ ทาง ให้มีรายจ่ายน้อยน้อยกว่าทางของรายได้นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ